ถอนการติดตั้งบัญชีอีเมล หรือบัญชีต่างๆที่อยู่ในมือถือของเราเพื่อจะขายต่อ หรือซื้อมือถือมาเป็นมือถือมือสองและอยากจะลบบัญชีเก่าๆที่อยู่ในเครื่องออก แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน วันนี้พี่นนท์จัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งซื้อมือถือมาที่เป็นมือถือมือสองหรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะขายมือถือต่อ หรือเราดันไปใส่บัญชีอีเมลของเราไว้ในมือถือของเพื่อนเพื่อที่จะส่งงานอะไรก็แล้วแต่ครับแล้วสามารถที่จะออกจากระบบตรงไหนได้บ้างเพราะในอีเมลเนี่ยมันไม่สามารถกดออกได้เลยใช่ไหมฮะวันนี้เนี่ยผมมีวิธีการถอนการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นบัญชีอีเมล Facebook อะไรต่างๆเนี่ยออกจากมือถือแบบง่ายๆมาแนะนำครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมฝากเพื่อนๆครับทำการกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานั่นเองครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับนี่เลยเนาะแล้วหลังจากนั้นครับให้ทุกคนเนี่ยทำตามผมไปพร้อมๆกันได้เลยครับให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปที่การตั้งค่าหรือว่าให้ทุกคนเนี่ยหาตรงที่เป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้นะฮะมือถือแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเนาะแต่ให้ดูที่เป็นรูปฟันเฟืองครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยทำการเลื่อนขึ้นมาครับเลื่อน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 ขึ้นมาครับให้ทุกคนดูตรงที่นี่เลยนะฮะผมบัญชีและการซิงค์นั่นเองครับสำหรับมือถือบางรุ่นครับจะเขียนว่าบัญชีเฉยๆนะฮะให้ทุกคนสังเกตดูตรงนี้เลยแล้วหลังจากนั้นครับให้ทุกคนกดเข้าไปเลยครับผมปึ๊บ เขาก็จะขึ้นในส่วนของบัญชีต่างๆให้กับเราครับไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่ย Instagram เอ่ยที่เราได้เข้าสู่ระบบเอาไว้ครับเพื่อนๆก็สามารถลบออกได้ง่ายๆเลยครับโดยการกดเข้าไปผมยกตัวอย่างในอีเมลนะครับผมกดเข้าไปเลยครับปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ครับผมด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีซิงค์เดี๋ยวนี้และลบออกนั่นเองครับนะตรงนี้นะฮะให้ทุกคนทำการกดลบออกได้เลยครับปึ๊บแค่นี้เองครับผมบัญชีอีเมลของเราก็จะถูกลบออกจากเครื่องนี้เลยครับ Facebook ก็เหมือนกันครับให้เพื่อนเนี่ยกดเข้าไปเลยครับแล้วก็เพื่อนๆทำการกดลบออกครับปึ๊บ เดี๋ยวผมจะเข้า Facebook หรือว่าอีเมลนะครับ Play Store ต่างๆครับทุกคนได้ดูนะครับว่าเขาออกจากระบบให้กับเราแล้วหรือยังนะฮะนี่เนาะขอล้างก่อนปึ๊บปึ๊บ กดเข้าไปใน Facebook ครับ นี่ครับทุกคนเขาก็จะต้องให้เราเนี่ยเข้าสู่ระบบ Facebook ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยการใส่รหัสผ่านอะไรต่างๆทุกอย่างนะครับผมซึ่งมันก็ถูกออกจากระบบจากเครื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ในส่วนของอีเมลครับก็ถูกออกจากระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันผมจะลองเข้าใน Play Store ให้ดูนะฮะนี่ต้องลงชื่อเข้าใช้ใหม่นั่นเองครับทุกคนซึ่งอีเมลของเรานะครับผมก็ถูกเอาออกจากเครื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับลองเอาไปปรับใช้กันดูการตั้งค่าก็คล้ายๆกันครับหัวข้อก็คล้ายๆกันให้เพื่อนๆอิงตามที่ผมแนะนำไปเลยนะฮะแล้วก็สามารถจะออกจากระบบได้สบายเลยครับสุดท้ายนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งสามารถอยากหาซื้อได้ตามร้าน J ไนน์ ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line at J ไนน์ Phone Facebook J ไนน์ Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
J นาย เรารับประกันห้าปีเครื่องสำรอง
เฮ้ยมีรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย